ใหญ่คือมื้อนั้นดูออก
ห้าเจ็ด
ใหญ่
เจ็ดห้าสามจะเห็นหา
เออสี่เจ็ดเขาก็เห็นได้
แน่
สี่เจ็ดเมื่อกี้นี่แม่
น่าน่าน่า สิออกเลยยังเนาะซื้อโลดแต่แต่เว้นนี่แต่หาโมง
เป็นมันคือเบิดเนาะ
ยันยันอันออกเวียดก่อนจะไปลาว
เอาอีกเลย เบียดอีกเลย
นำแต่เวียดไปติ
เนาะ ซื้อเทื่อละสองพัน สองพัน
หวานมื้อนะไปซื้อหกโมงเขาไปออกสี่โมง ตัวเราซื้อนะ
กราบสวัสดีผมเป็นพี่น้องปองปายเมื่อสบสวรรค์เนาะว่าจะเป็นพี่น้องทางไกลทางไกลที่กำลังรับชมคลิปบ่าวต้นณขณะนี้เนาะพี่น้อง กาฝากเยี่ยมยามทำข่าวถึงพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ไกลเนาะเป็นต้นแมนอยู่ประเทศไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะ อยู่สหรัฐอเมริกาบ่หรือว่าอยู่ฝรั่งเศสบ่เนาะเป็นอย่างไรทางนั้นสบายดีอยู่บ่เนาะพี่น้อง ส่วนทางนี้ประเทศลาวนี่ก็ถือว่า พยาธิโควิดก็ยังระบาดอยู่เนาะพี่น้อง โดยเฉพาะแม่นแขวงสะหวันนะเขตตัวเลขนักสูงพอสมควรสไลด์กันจะเป็นอ่าตัวเลขในชุมชนนี่ก็หลายเติบ อ่าจะอยู่ในอ่า อืมกลุ่มนักโทษเนาะ ตัวเลขสูงเนาะพี่น้อง และวันนี้ จะเอาคลิปเกี่ยวกับการขอหวยมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะเป็นคลิปที่เกิดขึ้นอยู่ภายในเฮือนของบ่าวต้นเนาะเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อออกหวยแน่มื้อนี้เฮาสิเอาคลิปเกี่ยวกับการขอหวยมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ และก็ มาลุ้นโชคนำกันว่ามันสิออกหยังมื้อแลงเนาะเดี๋ยวสิเอาคลิปต่อไปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะอย่าลืมถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วช่วยกดปุ่มติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้นในคลิปต่อไปเนาะเอาเฮาไปเบิ่งนำกันบัดนี้
โอ้ก็ต้องมานั่งจดเลขหวย
อันนี้แม่นวิธีขอเลขเด็ดจากพญาเต่าเนาะเพราะว่าเต่าอยู่เรือนนี่มีสองโตวเนาะพี่น้อง ถูกมื้อที่ว่ามีเลขออกและเพิ่น อยู่เรือนนี่เพิ่นจะขอ อยู่ตลอดเนาะ โดยเอาแป้งมาโปะแล้วก็ พากันขูดคือพ่อแม่พี่น้องได้เห็นนี่เนาะ
ปากที่จะบุกัดเฮา มานะไม่บอกกันไหม มานะแม่ให้ลูกนะแม่ บ่ได้ให้เขายังบ่ได้ถือ
เลขสามคือมาใหญ่เลยเนาะ
สามยังแม่
ไม่เคยในจอง ใช้อีกใช้อีกแป้งโผเร็วๆ โผจน
กระใจอ่อนคือมือนั่นนะ
เพราะว่าเต่าสองโตวตัวนี้เนาะเป็นเต่าที่ว่าให้เลข ให้โชคสู่เพิ่น อ่า อยู่ตลอดเนาะเพราะว่าปีก่อนเพิ่นเคยถูกเลขสี่โตวเนาะ อ่าถูก อยู่ สิบแปดล้านเนาะ
ใส่เลยเนาะ
อ่าเพิ่นถูกสามพันเนาะพี่น้องแต่ก่อนเลขสี่โตวอยู่เมืองลาวจะ อ่าพันหนึ่งต่อหกล้านเนาะเดี๋ยวนี้พันหนึ่งต่อห้าล้านปีกายนี่เพิ่นถูก เลขสี่โตวได้จาก
อยากให้บ่อยาก
เต่านี่เนาะพี่น้อง ได้เงินสิบแปดล้านปีกายนี่
แต่กล้วย
ไป ออกมา
ต้มน้ำมันบงหวานให้กินนี่
ลูก
ถือว่าแปดร้อยล้าน
ได้
นี่สิออกแล้วนี่
ไปซื้อเฮือนอยู่สวรรค์ไปอยู่ในนาง
ใช่
ใกล้เลยเด้อ
ป่า
ก็ได้แม่
เออ นี่นี่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แม่นแม่นความละ
เห็นคือกันอะไรกันสองไอ้น้องเจ้าเห็นนะได้จะรวย
ข้อยเห็นเลขห้า
อืมเห็นแม่ก็เห็นเลขหาแม่เห็นเจ็ดหาสาม
นาน
น่ะจดจด
นาน จด
แจ้งแจ้งเลยดูนี่ได้เลขเจ็ดนี่เลขเจ็ดนี่เจ็ด นี่เจ็ดนี่เจ็ดนี่ ห้านี่ สามนี่
เลขสามเนาะขัดถ่ายนี่เด้แม่นอีหลี
เจ็ดห้าสาม
เห็นบ่
จากได้ตัวเบิ่งนั่นเลย
ก็คือบ่บอกลายโตเนาะ
ตัวเบิ่งนั่นได้ของตัวค่ะ เบิ่งตามเห็นนี่แหละหักก็จะให้มันแจ้งหรือสิเฮาเขียนก็บ่แจ้งเด่น
ไม่ใช่
เจ็ดเจ็ดหาสามตัวผู้บอก
นี่นี่
ห้าสาม
สามเนาะห้านี่เนาะบ่ เลยสามนี่เจ็ดนี่คันเบิ่งทางนี้
สามเจ็ดนะ
นี่สามเจ็ด คันเบิ่งทางนี้หักบ่ได้เคยเบิ่งมีแต่เบิ่ง มีแต่เบิ่งทางอันนั้นขึ้นมาไอ้ทีนี้
เบิ่งตั้งหัว
อ่ะเจ็ดห้าสามเบิ่งทางนี้
ใช่เลยห้าสามห้าห้า
อืม
ห้า
หาอีกสุดท้ายก็
ห้าศูนย์
สามเขาเนาะ
ห้าศูนย์
คันว่าสาม
สี่โตน้ำนาง
ถ่ายเอาโลดเด้อ พอเลย อันนี้ก็คือหาเลยอันนี้คือเลขหาบักใหญ่
อืมนั่นแหละจดหาใส่อีก
นี่ เป็นเลขหาบักใหญ่
ที่ถ่ายมัน
สาม
ผู้บันทึก
เป็นสี่โต
สามห้าบ่
ผู้บันทึกกองประชุม
อืม
เสมียนเสมียน
เสมียน สามห้านะ
เออ
เจ็ดสามห้าเออ
ออกบักใหญ่คือมือนั้นดูออกบักใหญ่
ห้าเจ็ด
เจ็ดห้าสามแต่เห็นหาเจ็ด
เออสี่เจ็ดเขาก็เห็นได้
แน่
อืมสี่เจ็ดเมื่อกี้นี่แม่
เทิงก็มี
อ่า
ก็เห็นแม่ว่า
สี่
น่าน่าน่า สิออกเลยยังน้อซื้อโลดแต่แต่เว้นนี่แต่ห้าโมง
เป็นมันคือเบิดเนาะ
ยันยันอันออกเวียดก่อนจะไปลาว
เอาอีกแล้ว เบียดอีกแล้ว
นำแต่เวียดไปติ
บ่ได้ซื้อเลยเวียดเลย
เนาะ
เบียดอีแม่ก็บ่ซื้อบ้านมื้อนะไปซื้อหกโมงเขาไปออกสี่โมง
ซื้อเทื่อละสองพันสองพัน
ตัวเราซื้อนะ
ที่ผ่านไปนั่นก็แม่นการขอหวยอยู่ที่เรือนของบ่าวต้นเนาะโดยเฉพาะแม่นซุมแม่แล้วก็แม่เฒ่าเพิ่นจะมักเป็นพิเศษเนาะมื้อเลขออกก็จุ่มแบบนั้นเนาะพี่น้องเป็น ทุกๆทุกๆวันจันทร์และก็วันพฤหัสอ่าจะขอหวยนำพญาเต่าอยู่ตลอดเนาะหวังว่าทุกคนจะได้เลขเด็ดนำแม่บ่าวต้นและก็แม่เฒ่าบ่าวต้นเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี